อ้าวศราวุธแทรกเตอร์นะคะ สวัสดีค่ะ 7810 ยางใหม่ค่ะ ตู้แอร์นะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ พร้อมใช้งานค่ะ 6 สูบ ดูด้านในนะคะ
ทำสีใหม่ใช่ไหม
สีทำแล้วใบดันแสงกึ่งค่ะ
ใบดังแสงกึ่งตลอดเลย
แอร์เย็นค่ะ
ไอ้นะ
6602เพลาค่ะ ใบดันแสงกึ่งหน้ากากสวยค่ะ
แล้วก็ เป็นรูปสิงโต
ยางใหม่4เส้นนะคะ คันนี้ 6610หลังคาไฟเบอร์ค่ะ คันนี้68ค่ะ ใบดันแสงกึ่งค่ะ หลังคาเหล็กนะคะ สีสันสดใสสวยงามค่ะ มาดู 6,600 ตามสภาพมั่ง ZF ยางเก่านอกแต่สวยมาก
โอ้ยเจ็บ ไม่ไหวไม่ไหว